สวัสดีครับทุกท่านครับผมนายโต้รุ่งนะครับจากช่อง YouTube นายโต้รุ่งนะครับ MrTORUNG Channel นะครับ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมนะครับเป็นคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมืองปราสาทหิน หมายความว่าเมืองบุรีรัมย์เนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์มี ปราสาทหิน ทั้งเล็กและใหญ่เนี่ยรวมกันมากกว่า60แห่งนะครับแต่ก็ปราสาทใหญ่ๆจะมีอยู่2ที่คือปราสาทพนมรุ้งแล้วก็ปราสาทเมืองต่ำ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ แล้วก็ปราสาทเมืองต่ำเองติดกับชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับที่อยู่ฝั่งด้านหลังตรงนี้นะครับ ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้นะครับมีบารายขนาดใหญ่อยู่ตรงฝั่งด้านนู้นนะครับ นั่นหมายความว่าชุมชนจะติดกับทั้งบารายขนาดใหญ่ที่ขนาดประมาณ347ไร่นะครับบุรีรัมย์เป็นเมืองที่มีภูเขาไฟที่ดับแล้วทั้งหมด6ลูกนะครับ และชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้ภูเขาไฟที่ดับแล้วนะทั้งหมด5ลูกนะครับซึ่งมี ระยะทางไม่เกิน25กิโลเมตรนะครับนับจากนี้และใกล้สุดก็คืออยู่2กิโลเมตรนะครับ นั่นหมายความว่าบริเวณพื้นที่แถวนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรที่ปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์ภูเขาไฟนะครับเป็นข้าวที่มีชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นถิ่นภูเขาไฟตรงนี้นะครับ สามารถปลูกข้าวอินทรีย์ภูเขาไฟได้ถึง7อำเภอนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่นี่เพราะอะไรเพราะว่าชุมชนขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใคร เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีความแตกต่างนะครับไม่ว่าข้าวเกษตรอินทรีย์ภูเขาไฟนะครับซึ่งผมมีความสนใจเรื่องนี้มากนะครับก็เลยตามมาดูที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ แต่เรื่องที่2นะครับเขามีการใช้โคลนที่ในบารายหรือสระน้ำนะครับขนาดใหญ่347ไร่นะครับซึ่งชุมชนแห่งนี้มีการใช้ บ่อน้ำแห่งนี้นะครับเป็นเหมือนเสมือนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ แล้วก็มีการใช้โคลนจากบารายพันปีแห่งนี้นะครับไปทำผลิตภัณฑ์ชุมชน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ข้าวอินทรีย์ภูเขาไฟแล้วก็ผ้าหมักโคลนบารายพันปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จันใช่ไหมครับ
พี่จ้ะพี่จันพี่นวลจันทร์อุจจรัตค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่นนจันทร์
อยู่ที่กลุ่มทอผ้า หมักโคลนบารายพันปี บ้านโคกเมืองค่ะ
บ้านโคกเมืองแล้ว
ค่ะ
มันคืออะไรพี่ผ้าหมักโคลนบารายพันปี
ผ้าหมักโคลนบารายพันปีนี่ก็เป็นผ้าที่เฮาทอมือเฮาเป็นผ้าทอมือของกีโบราณแล้วที่นี่เฮาทอแล้วนี่ผ้าสิเป็นสีขาวเฮาก็มาย้อมโดยสีธรรมชาติแล้วเฮาก็ไปหมักโคลน โคนบารายพันปีของเฮานี่แหละค่ะ ก็จะเป็นโคนแบบนี้
หมายความว่าเรามีผ้าใช่ไหม
ค่ะเฮามีผ้าเป็นสีขาวเฮาไปย้อมก่อน
เราไปย้อมก่อน ย้อมทีนี้ผ้าสีที่ย้อมเป็นสีจากธรรมชาติ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับสีจากธรรมชาติ
ก็สิมีประดู่ค่ะนี่คือประดู่
ประดูตัวไหน ให้สีอะไรครับประดูเนี่ย
ค่ะ ประดู่นี่จะเป็นสีชมพู
ครับ
ค่ะ
ประดูสีชมพูแล้วมีสีอะไรครับ
แล้วก็จะมีดอกดาวเรือง ดาวเรืองนี่จะเป็นสีเหลือง ค่ะดาวเรืองจะเป็นสีเหลืองถ้าเวลาเฮาหมักโคนก็จะเปลี่ยนสี
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีฝาง
ฝาง
ค่ะมีฝาง ฝางก็จะเป็นสีชมพูถ้าต้มใส่คังใส่หยังผสมหลายๆอย่างก็จะออกเป็นสีแดงแต่ก็บ่ถึงกับเข้มค่ะแล้วก็จะมีเปลือกมะพูดก็เป็นสีเหลืองคือกัน
อืม อืม
ค่ะ แล้วก็เมล็ดข้ามแสดนี่ค่ะเมล็ดข้ามแสด ย้อมตัวนี้มันจะได้สีส้ม
อืม
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คำแสดเนี่ยมันเป็นต้นเป็นยังไงครับ
ค่ะมันจะเป็นต้นใบมันกับใบคือใบโพธิ์ค่ะ เฮาจะมีอยู่ฝั่งทางหลังบ้านเฮาปลูกไว้ค่ะเป็นต้น
อืม
มันก็จะเป็นหน่วยมันสิออกดอกมาเป็นพุ่มเป็นพุ่มคือเงาะล่ะค่ะนักท่องเที่ยวมาเห็นมาสิว่าเงาะ
ภูมิปัญญาเหล่านี้เราได้รับการสืบทอดมาจากไหนครับ
ภูมิปัญญาได้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิบอกเฮามาต่อลูกต่อหลานมาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
อันนี้มีตัวอย่างด้วย
นี่ค่ะมีตัวอย่างค่ะนี่
มีตัวอย่างคำแสดอันนี้คือที่สุกแล้วใช่ไหม
เมล็ดคำแสด ค่ะนี่คือสุกแล้วแห้งแล้วค่ะนี่
อืม
ได้จากของปู่ฤาษี
ปูฤาษี
อยู่บาไล่ด่านทางทิศตะวันตกทางเข้ามา
บาลายมันคืออะไรพี่บาลายคืออะไร
ชุมชนโคกเมือง บาไล่นี่เป็นสระค่ะเป็นสระใหญ่
สระขนาดใหญ่เลย
ค่ะแต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเอิ่นทะเล
อืม
บานมีผู้นั้นผู้นี้มีนักศึกษามีอาจารย์เพิ่นพามาเอิ่นว่าบาไล่
<laughs> เมื่อก่อนเรียกทะเลเมืองต่ำ
ค่ะ เกิดได้ใหญ่มาเพิ่นก็ว่าทะเลเนาะ
อ๋อ เป็นสระแล้วทีนี้เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ไหมตรงนั้นชาวบ้านเขามีความเชื่อยังไงครับตรงนั้น
ค่ะ เป็นความเชื่อที่ว่า น้ำหมองหันมันเป็นสระน้ำที่ใหญ่แล้วก็ สัตว์เพิ่นบ่ให้ลงเลยค่ะแต่คนนี่เพิ่นก็ลงอยู่บางคนที่เพิ่นลงเพิ่นกล้าเพิ่นก็ลงอย่างเช่นเวลาเราไปเอาโคนนี่ มันสิมีคนหนึ่งค่ะมีคนเดียวที่เพิ่นหูจุดมัน
อ๋อ
ค่ะมีคนเดียวสิหูจุดของโคนโคนนี่เฮาไปเอามาจาก ที่ต่างๆมาลองย้อมเบิ่งก็บ่ได้ใจค่ะบ่ได้คือตัวนี้
อืม
มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นไปลงแล้วเพิ่นไปเอาน้ำเพิ่นไปงุ้มบักหอยนะคะในน้ำนั่นแล้วทีนี้มือเพิ่นมันก็เป็นคือสนิมคือหยังกินเหลืองคือเฮาดำหน้าตะกี้เนาะ
อ๋อสีหลุดออกมาจากโคลน
ค่ะมันสีมันออกจากโคนเลยค่ะ
สีเราไปดำเอาโคลนมาเนี่ยเกิดขึ้นนานแล้วยังครับกี่ปีแล้ว
คือ การหมักโคนนี่ ได้ 3-4 ปีนี่ค่ะ
อ๋อเพิ่ง3-4 ปีนี้ด้วย
ค่ะโคนค่ะ
โคลนนี้ต้องกรองด้วย
เอามากรองออกกรองเพื่อว่า หามันมีใบไม้หรือเศษ ไม้เศษหยังมีผสมเข้ามานะคะเราต้องกรองออก เรา ก็มาผสมน้ำ ผ้าคันผ้าหลายเราก็ใส่น้ำหลายถ้าผ้าน้อยเราก็ใส่น้ำน้อย ดาวเรืองคันเราต้มเรา น้ำมันร้อนๆเราเอาใส่บ่โดนมันก็ออก ปกติดาวเรืองนี่10 นาทีเฮาก็ได้แล้ว
10 นาที
ค่ะ10 นาทีเฮาก็ต้มต้มบ่เฮาก็ไปกรองออก
พี่ลำไพตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
อันนี้เฮากำลังสิมามัดผ้าเนาะค่ะ อุปกรณ์ของเฮาก็มีหิน มีเชือกฟาง แล้วก็ มียางยืด มีไม้ไผ่ แล้วก็มีผ้า เพราะว่าเฮาสิมามัดผ้ามื้อนี้เฮาสิมามัดผ้าแล้วสิเอาไปย้อมสีธรรมชาติจ้ะ
ผ้าบ่มัดเฮาย้อมได้เลยได้บ่ครับ
อันนี้ผ้าบ่มัดคือมันต้องย้อมแล้วมันสิบ่เป็นลวดเป็นลายเนาะค่ะเฮาต้องการลวดลาย
อ๋อ การมัดแบบนี้คือต้องการลวดลาย
จ้ะ
แล้วทำไมต้องมัดอะครับ
มัดนี่เพื่อสิให้มันเป็น รูปที่เฮาต้องการ หรือว่าเฮาต้องการอิหยังแบบแปลกๆฝีมือจินตนาการของเฮาว่ามันสิออกมาแบบใดเฮาถ้าไปลุ้นตอนที่เฮาไปแกะไอ้เสือกออกจากผ้าเนาะค่ะ
เห็นเมื่อกี้พี่ลำไพอธิบายว่านอกจากการ มัดแบบนี้แล้วคือไม่ต้องการให้สีมันซึมเข้าไปตรงจุดที่เรามัดถูกไหม
จ้ะอันนี้เฮามัดไม้ไว้นี่ ตรงที่เฮามัดไม้นี่มันสิเป็นสีขาว ตรงที่บ่มีไม้นี่มันสิเป็นสีของสีที่เฮาไปย้อมเนาะค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดคนที่มาข้างนอกมาอยากมัดยังไงก็มัดได้นี่ครับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแต่เราใช่ไหม
จ้ะ แล้วแต่จินตนาการของลูกค้าที่สิมานักท่องเที่ยวต้องการ เขาก็สิมัดไปตามใจของเขา เกลือจะเป็นสารช่วยติดชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอีหยังก็ตามเราต้องใส่เกลือ ประมาณช้อนหนึ่ง
ใส่ไผ่กิน
นี่อยู่น้ำนี่
ไปใส่น้ำ
ครับ หลังจากผ้ามัดแล้วเราขั้นตอนถัดไปคือ
เอามาแช่น้ำค่ะ
แช่น้ำเพื่ออะไรครับ
ให้ผ้ามันเปียก ให้ผ้าเปียกเสร็จแล้วเราก็ยังเอาไปลงย้อม
ได้แล้ว
หม้อย้อมค่ะ
หม้อย้อมนี่ยังเดือดอยู่เนาะ
มื้อนี้จะเป็นสีดาวเรืองเนาะจ้ะเราจะย้อมสีดาวเรืองให้เบิ่ง
มัน สีดาวเรือง
จ้า ลงไปเลย
นานไหมเวลาย้อม
แป๊บเดียวจ้ะ
แป๊บเดียวพอสีเริ่มติดก็ยกขึ้นเลยป่ะ
จ้ะ
อันนี้ตอนนี้เราจะเอาลง
เราจะเอาผ้ามาโค่นจ้ะ
หมักโคลน
มาโค่นเครื่องหนึ่งเอาเหลืองเครื่องหนึ่ง
แต่ว่า โคลนของเฮานี่มีประสิทธิภาพเนาะค่ะ10บ้านซาหาบ้านลือเด้โคลนของเฮานี่ มันจะกินผ้าดีนี่แป๊บเดียว
นี่ก็เหลืองจะเขียวแล้วนะ
เนี่ย
โดนบ่ได้เด้ค่ะเดี๋ยวมันจะดำ
มันจะดำ
ออกแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
จ้ะ
หลังจาก เมื่อกี้เรา
ย้อมมาแล้วค่ะ
ชุบโคลนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วก็มาแช่สารส้ม
เอามาแช่สารส้ม
ค่ะสีเหลืองนี่คือน้ำสารส้ม
จุ่มลงไปเลย
น้ำสารส้มช่วยยังไงบ้างครับ
ซอยให้เปลี่ยนสีจากสีถ้าเกิดว่าเฮาบ่ลงสารส้มนี่ดาวเรืองมันจะเป็นสีเขียวนี่ค่ะ นี่ตรงนี้เฮามาใส่สารส้มแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าสีเหลืองให้ยังคงสีเหลืองอยู่
ค่ะเหลืองก็ยังคงเหลือง
สารส้มมันจะช่วย
แต่ที่ผ้าหมักที่หมักโคลนไม่ต้องแช่ไม่ต้องล้างสารส้ม
ล้างค่ะทีนี้เราจะมาล้างสารส้ม
ทีละส่วนนะ
ทีละส่วนเพราะว่าถ้าเอาลงหมดเดี๋ยวคนจะมาเปลี่ยนตัวนี้อีก อันนี้จะมาล้างน้ำสะอาด
ล้างน้ำสะอาด
แก่ที่เฮามัดออกนะคะ
พอถอดเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงเหมือนมาซักเลยเนาะ
จ้ะ
อันนี้ถือว่าสีติดยังครับเนี่ย
ติดแล้วจ้ะ
ติดแล้ว
ผมเนาะ
มันสิคอยจางไปเรื่อยๆล่ะค่ะจางมันก็ใส่หลายได้หลายปีอยู่
นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ
สวยเลย
โอ้สวย
สวยจริงๆ
อันนี้พี่เขาฝั่งโน้นพี่ก็มัดฝั่งนี้
อันนี้ใส่หินฝั่งนี้
อันนั้น
อันนี้
ไม่ใส่หินอันนี้ใส่
ไม่ได้ใส่หินมาถึงตรงนี้
เออสวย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  สวยจริงๆ
ใส่หินจะสวยเนาะ
จ้ะ
หินสวย
มันเป็นเหมือน
มัน
มันจะเป็นไอ้นั่นหิน
กระจายอ่ะ
มันมี
มันเหมือนดาวกระจายกระจาย
มีมุมมันมีมุม
มันมีมิติ มันมีมิติมาก
อ่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเฮาเนาะค่ะอันนี้เป็นผ้าพันคอค่ะ นี่จ้ะ
ผ้าพันคอ
นี่ก็เป็นสีธรรมชาติอันนี้เป็นฝ้ายที่เฮาย้อมแล้วแล้วเฮาสิเอามาทอเป็นผืนแบบนี้เป็นลายลวดลายต่างๆ ที่เฮาย้อม หรือว่าจะเป็นสีเดียวสี แบบสีพื้นไปเลยก็มี เนี่ย อันนี้ก็เป็นสีเหลืองอันนี้ก็สีมาจากของดอกอัญชันอันนี้สีประดูหมักโคนนะคะ
ปกติฝ้ายที่เราถืออยู่เนี่ยที่จับอยู่นี้คือเราย้อมมาจากโรงงานหรือว่าเรามาย้อมเองครับ
อัน นี้เป็น ไอ้ทางกลุ่มย้อมมาเองเนาะค่ะ
ขอทางกลุ่มย้อมเองด้วย
จ้ะอันนี้ทางกลุ่มย้อมเอง ถ้าเป็นสีกลีบบัวก็จะให้โรงงานย้อมมาให้เพราะว่าเราต้องใส่หลาย
ถ้าเกิดใช้ปริมาณมากๆก็ให้ย้อมมาเลยเพราะเราย้อมเองไม่ไหวเนาะ
มัน
ใช้เวลาเยอะ
จะบ่คือกันเนาะเขาไปตัดสูทแล้วมันสิบ่งามจังซี่นะ
สีไม่สม่ำเสมอ
อัน จ้ะสีมันสิบ่สม่ำเสมอนี่ก็เป็นผ้าพันคอฝั่งนี้ก็เป็นผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ อันนี้ก็จะเป็น ผ้าฝ้าย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น
ผ้าถุงเหรอคะ
ผ้าถุงเหมือนผ้า ไอ้สาวบันไลเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมแกมฝ้าย อันนี้
อันนี้มียี่ห้อเลยนะครับยี่ห้ออะไรนะบาลายาเหรอ
บารายาจ้ะ
บาลายาย่อมาจากอะไรครับ
บาลาย
บาลายอ๋อบาลาย
แต่ตอนแต่ก่อนเขาว่าสิเฮ็ดบาลายวันมันไปซ้ำกันกับของคนอื่นที่เขาเห็นมาแล้วเขาเลยมาเป็นบารายา
เอาบาลายาเป็นแบรนด์บาลายา
จ้ะ จ้ะ อันนี้มันจะเป็นลายพระกูดที่อยู่ หน้าบันประตูไอ้ของปราสาทเนาะเป็นลายเอกลักษณ์
ลายผักกูดคืออะไรครับลายผักกูด
ลายพระกูดนี่มันเป็นลายอยู่หน้าบันประตูปราสาท เพราะว่ามี
ปราสาทเมืองต่ำจะมีลายแบบนี้อยู่
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยเอาลายเนี้ยมาไว้บนผ้า
มันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านโคกเมืองเนาะจ้ะ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์เลยเอามาทอเป็นลายนี้เลยครับ
จ้ะ จ้ะ ลายพระกูด
ลายผักกูด
มันสิมีไอ อาจารย์ราชภัฏเพิ่นมาออก เฮ็ดเป็นลายนี่ให้เฮ็ดให้เป็นลายของอัตลักษณ์ของบ้านโคกเมืองเลยจ้ะนี่
ก็คือ
ก็จะเป็นผ้าถุงจะเป็นผ้าคลุมไหล่จะเป็นไอ้นี่
เครือข่ายภาครัฐก็คือมหาลัยราชภัฏมาช่วยในการออกแบบกับชุมชน
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนน่าสนใจหลายๆตัวถ้าเกิดมีคนสนใจเนี่ยเราจะติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
ก็ติดต่อมาทางที่ไอ้เพจ ผ้าบ้านโคกเมืองจ้ะ
เพจชุมชนบ้านโคกเมือง
จ้ะ
แล้วติดต่อทางโทรศัพท์อะไรได้ไหม
ได้จ้ะของพี่พัด
ของคุณภาพัฒน์นะเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะครับถ้าสนใจผ้าตรงนี้
จ้ะ
ปกติผลิตภัณฑ์พวกนี้นอกจากการขายผ่านเพจแล้ว มีลูกค้าจากไหนบ้างครับที่ซื้อโดยส่วนใหญ่แล้ว
มีลูกค้านักท่องเที่ยว มี ไอ้ ผู้ เอเชียเขาก็มาสั่งแหน่ก็พวกราชภัฏพวกอาจารย์ราชภัฏที่ช่วงโควิดเนาะเพิ่นก็ซอยขายคือกันเพิ่นก็ซอยเอาไปขายคือกัน
อ๋อโอเคก็คือเราภาคีต่างๆภาครัฐภาคเอกชนคือช่วยเหลือกันแต่โดยปกติแล้วคือมีรายได้เข้าต่อเนื่องจากนักท่องเที่ยว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพราะชุมชนบ้านโคกเมืองจะมีโฮมสเตย์เยอะนะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานอย่างบารายพันปีมีปราสาทเมืองต่ำกูฤาษี ห่างจากที่นี่ไปประมาณ8 กิโลเมตรคือ พนมรุ้งปราสาทพนมรุ้ง ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ลำไพกับพี่จันนะครับที่มาสาธิตให้ความรู้การ ย้อมผ้าหมักโคลนบารายพันปีที่บ้านโคกเมืองนะครับ ถ้าเกิดคนที่กำลังชมคลิปอยู่เนี่ยสนใจเรื่องของผลิตภัณฑ์ของชุมชน ติดต่อที่ไหนซื้อยังไงครับ
ติดต่อมาทางเพจของชุมชนค่ะ
เพจชุมชนบ้านโคกเมือง
จะมี ค่ะเพจชุมชนบ้านโคกเมือง กะเพิ่นก็จะแนะนำมาค่ะที่ฐาน กะบอกเพิ่นว่าสนใจกิจกรรม ผ้าหมักโคลน ค่ะเพิ่นก็จะได้แนะนำมาค่ะ
ก็คือมีทั้งมาซื้อเลยก็ได้มาทำกิจกรรมก็ได้
ค่ะมาซื้อเลยก็ได้มาทำกิจกรรมเลยก็ดี
อ๋อก็จะได้เป็นการพักผ่อนด้วย เป็นฐานการเรียนรู้แห่งหนึ่งของบ้านโคกเมือง
ค่ะ
เท่าที่คุยกันมาประมาณเกือบชั่วโมงสิ่งที่เห็นก็จะมีชุมชนที่นี่นะครับจะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้ดั้งเดิมของ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ส่งมาให้ลูกหลานนะครับการย้อมสีธรรมชาติทั้งดาวเรืองฝางประดูนะครับ แล้วก็คำแสดนะ
ค่ะเมล็ดคำแสด
แล้วก็มีการมานำทรัพยากรท้องถิ่นที่มีคุณค่าอย่างโคลนบารายพันปี มาผสมผสานในการย้อมผ้านะครับ สร้างคุณค่าของชุมชนให้เกิดมูลค่าเกิดขึ้นให้กับชุมชนสร้างรายได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่ลำไพแล้วก็พี่จันมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับคุณตาครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณตาอะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนรินทร์สมศิลป์ครับ
คุณตาดารินสมศิลป์ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณตา
เราอยู่ที่โรงสีชุมชน บ้านโคกเมือง
บ้านโคกเมือง
ตำบลจระเข้มาก ประโคนชัยครับ
ที่นี่รับสีข้าวของชุมชนเองหรือว่ารับข้างนอกครับคุณตาปกติที่นี่
มัน จริงๆแล้ววัตถุประสงค์คือ จะสีเฉพาะ สมาชิกในกลุ่มครับ
สมาชิกในกลุ่มนี้มีประมาณกี่คนครับ
200 กว่าคน
แล้วมีนาแปลงรวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ไร่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด 3,200 ไร่สมาชิกที่อยู่ <coughs> ภายในหมู่บ้านนี้แหละครับประมาณสัก 70%
70% มาสีที่นี่ แล้วข้าวภูเขาไฟมันมีรสชาติต่างกับที่อื่นยังไงครับคุณตา
<laughs> เห็นเขาบอกว่ามันนุ่มดีเหรอครับหอม
มันนุ่มมันหอม
กับ
เห็นเท่าที่ศึกษาข้อมูลมามันมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยเพราะว่า
อร่อย ครับ
มันมีทาน
มันมีธาตุเหล็กหรือธาตุอะไร
ธาตุเหล็กเยอะ
เยอะ ครับ คือทางราชการเขาบอก ที่ไหนมีดินภูเขาไฟก็ให้ใช้ชื่อเดียวกัน
มาใช้ชื่อเดียวกันเป็นข้าวภูเขาไฟ
ครับ เป็นข้าวภูเขาไฟของจังหวัดบุรีรัมย์
มีเอกลักษณ์ข้าวภูเขาไฟที่ในกลุ่มปลูกเนี่ยเป็นข้าวอะไรครับข้าวหอมมะลิหรือข้าวอะไรครับ
เป็นข้าวหอมมะลิ105ครับ หน้าปีครับ
เป็นนาปีด้วย คุณตาเคยมีตัวเลขไหมครับว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเราเอาข้าวสารมาสีที่โรงสีชุมชนแห่งนี้ประมาณสักกี่ตันหรือกี่กิโล
ก็ปีที่ผ่านมาก็ประมาณสัก สีเป็นข้าวสารแล้วนะ10 ตันได้นะ ก็ขาย ครับ ธรรมดาก็60 บาท ถ้าเขาสั่งทางออนไลน์ก็80
80 บาท
ครับ
เป็นไงไหมครับเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ของชุมชนบ้านโคกเมืองแห่งนี้นะครับน่าสนใจใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง โบราณสถานแห่งนี้นะครับที่มีวลายอยู่ด้านหน้านะครับประชาชนหรือชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้นะครับก็เอาโคลนที่อยู่ ใต้น้ำอยู่ในบาลายนะครับไปย้อมผ้านะครับเป็นการสร้างสิ่งที่มีคุณค่ากับ ชุมชนอยู่แล้วนะครับ ไปก่อเกิดให้เกิดมูลค่านะครับให้เกิด รายได้ให้กับชุมชนให้ประชาชน อีกส่วนหนึ่งคือพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ รอบๆชุมชนแห่งนี้จะเป็นภูเขาไฟนะครับ เป็นฐานลาวาเดิมที่ไหลมาบริเวณโดยรอบของชุมชนแห่งนี้นะครับ เลยเกิดขึ้นมีการปลูกข้าวที่เรียกว่าข้าวเกษตรอินทรีย์ภูเขาไฟนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของชุมชน 2 ชนิดนี้นะครับ น่าสนใจมากใช่ไหมครับ ยังไงเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปผมอยู่อย่าลืมนะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามช่องของนายโต้รุ่งมาโดยตลอด เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ